สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ให้มันหลายคน
มื้อนี้เลิกงานมาก็บ่มีหยัง หิวข้าวแฮง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ดีเจยังวะ ดีเจมาลิงกินกล้องเฮ็ด
มันนองมันแรงมาก
ผัดกะเพรา เฮ็ดหยัง ย่
ทอดไข่ครับผม
ย่ ทอดไข่ก็เต้น กำลังทอดไข่
ตอนนี้ผมค่อยซีเฮ็ดเมนู ทอดไข่เลยพี่น้องเด้อ
ดีเจ ดีเจยัง
มาลิงกิงกองครับผม
มาลิงกินกล้อง
สารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมัดนี่
นี่คือแมน
ดีเจมาลิงกิงกองอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้กะว่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาจัดรายการ เพราะว่าผมหิวข้าวมากเลยครับ
นั่นแหละ ที่ทอดไข่แล้วก็มีหยังแน่นี่นะ
เมนูต่อไปสิผัดกะเพรา หมูแรกเลยส่วนประกอบก็มีตามที่เห็นเด้อ นี่เต็มหมดเลย
มีหมู
ชิ้นส่วนหลักๆก็คือหมูบดพี่น้องแล้วก็ ใบผักกะเพรา และก็นี่ซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องทาสะก่อน
อ๋อ มันเป็นวัตถุดิบไว้
วัตถุดิบวัตถุหลักของเราพี่น้องเนาะ
กำลังทอดไข่อยู่ตอนนี้
เป็นสีไหม้เวอร์
ไข่ไหม้บ่น่ะ
จะเยอะไหม้หมดแล้ว
โอ้ทอดไข่บ่เนี่ย
ยังไม่ไหม้นะครับ มันเกือบไหม้แต่มันยังไม่ไหม้นะครับ เอาเมนูต่อไปผมจะทำผัดกะเพรานะครับพี่น้อง ตอนแรกผมต้องติดไฟก่อน
ลืมถุงข้าวอะไรอยู่เนาะ
จักบ่ โอ๊ยเป็นหยัง
ฮะ
ไม่เป็นไร ผู้ใดสิไปละ โทรศัพท์
มีเสียงเพลงนำพี่น้องเอ้ย กินลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วก็หิวน้ำแล้วบ่
เออ
เอาขั้นตอนแรกเนาะเฮาก็สิได้ อันนี้คือสูตรของข้าพเจ้าเองนะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ฮู้นะสูตรของข้อย
ก่อนนะ
สูตรบ่คือไผ ขั้นตอนแรกติดติดติดไฟ
โอ้
โอ้ มันก็สิฮ้อนจังนะ เอามาเผ็ดลงเห็นบ่นี่ สูตรมั่วเด้อ สูตรมั่วนะคะ ระวังจะเบิ่งมือกล้องกับพอโคที่สมัครพี่น้องเอ้ย
ต่อไปก็คือ หมูบด
เสียงจะเดินจะมาเด้อ หมูบดนะพี่น้อง
กินมาแล้วกินมาแล้ว หอมบ่หอมบ่
นะครับพี่น้องเอ้ยถ้าหอมมีสมาคม
นี่แหละ บ่คืออยู่บ้าน
อันนี้ก็คือ คุกแฮมนะครับ บ่สมัครบ่แม่นผัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละหมุน เล่นจริงเจ็บจริงนะครับพี่น้อง ไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวช่วยใดๆเลยนะครับ
หมูที่อยู่ในหม้อก็หมูจริงๆ
หมูจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดงนะครับพี่น้อง
นี่แหละอยู่ไทย
อันนี้คือซอสหอยนางรมนะครับพี่น้อง
บ่คือบ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดกินก็ยังได้กิน
โอ้แล้วผม
อยู่ไทยต้องอยู่พี่ต้องได้เฮ็ดกินเองเด้อ
ซีอิ๊วดำ ชูรส ชูรสนะครับ เฮ้ย ผมสำลักอย่างแห้งเลยนะครับ
โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ทั้งใส่น้ำปลาทั้งใส่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
แซ่บพี่น้อง เข้มก็แซ่บ
ดีเจไม่ได้กินกองผัดกะเพรา
เฮ็ดเองแซ่บเอง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ผักอีหลีเนี่ยนี่อะไรอยู่ กินกับข้าวหุง
บัดท้ายเป็นใส่ซอสหมักร่มใส่ซีอิ๊วดำใส่น้ำปลาเข้มวันนี้
อืม เข้ม
เค็มแต่ดีนะครับ
ได้เลย
ซอสเค็มแต่ดีนะครับผม กินกับผักสลัด
ไปเจอกับผัดกะเพรา บัดนี้เนาะ
ผักสลัดก็มีเลยผม ผักสลัดกินผัดกะเพรา
อร่อย
ไม่ต้องเว้าอย่างมากมายแล้วพี่น้องเนาะ ไข่กับโมแต่โฆษณาจนเยอะโก้
แซ่บแซ่บแซ่บ แขน
หนังก็อยู่หัวมันก็
อ่ะ
หนังก็หัวมันก็หนัง กินพะโล้พะโล้ได้เฮ้ย
คืออยู่บ้านเฮาเลยเนาะ กินข้าวเหนียว อยู่พี่กินข้าวหุง
ไม่ได้หุงเองอีหรือเอาอี
มีแต่ของซื้ออยู่พี่น่ะ
แซ่บน้องแซ่บ แซ่บครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
กินหัวโป้มให้ได้ผัดกะเพราเลย อย่าให้มันเหลือนะ
เนี่ย อันนี้นะ มันเก่งก็ เหรอ
สัตว์ทอแต่มือมันมาสัตว์แล้วอย่าง ขึ้นไปได้คือจางๆ ว่าน้ำปลาอะไรเรียบร้อย
ชีวิตอยู่เพียงครับ กินมะเมาะแม่แม่ไปจะอิ่ม
ขนาดมามอยแม่เต็มจานบักเนี่ยเหรอ
ไก่ต้มไก่ดาวก็อิ่มอยู่ บ้านเฮาถึงอิ่มง่ายแล้วข้าวเหนียว
แซ่บเนาะ แม่ กินผักสลัดกับผัดกะเพรา
เคยกินบ่พี่น้อง กินผักสลัดกับผัดกะเพรา เออเคยกินเนาะ ไม่ใช่ดีเจแล้วเคยกิน
ทำลายสถิติโลกนะครับ
เพิ่นไม่ได้ไลฟ์สดมื้อนะ เพิ่นหิวข้าวแห้งเด้
แต่ละมือมาว่าไม่ได้ผีบ้านางก๊อกอะไรโทษอะไรก็ทราบเนาะ
แต่ละมื้อเพิ่
เดือดเดือดเตียงขึ้นกับไม่ได้นอน
นเลิกงานมาไลฟ์สดก่อนนอน เลิกเป็น FC ดีเจกันฝากติดตามช่อง YouTube เนี่ย
เนี่ยทุก คนละเงี้ยตำบอกตำหุ่งบัวพอแล้ว ตำเจียวผัดกะเพรา มันหุ่งเลิกงานแล้วโบเฮ็ดงานแล้วโบไปถามเราอยู่
เรียนปรุงพี่น้อง
มองพาเครื่องเหรอ มองทางเครื่อง ยางไปนี่
ยังพี่น้อง จะก็เพชรนะบ่
หนักมันอะไร
ทุกคนไปเจอเอง
เว้ย
จะลงมาเหรอ
ไก่ไข่บ้างยัง ผักกระเดาก็มียังหัวอยู่ ข้าวก็ซื้อไว้พวกผูถุงมักง่ายผู
แซ่บอร่อยอร่อยแซ่บ
กินทั้งหมดข้าว บ่ได้
จบคลิป พอยังทำมา เอาแน่เราจะจบคลิปกัน
จะจบแล้วพ่อ
ยก
เอามาห้องนี้อยากกินข้าวก็ได้อิ่มพี่น้องเลยเจ้าของช่องมาให้จบคลิปก่อนเนาะ
นะ
ฮะ เอา
น้อยเลย
ไปแล้วคนว่าจียังอยู่ว่า
จบคลิปกินเพลงตัวนี้เนาะกินข้าวก่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ที่สำคัญ อย่าลืมเบิ่งจนจบพี่น้องฉันไม่ได้ยินคำนี้ได้
กินข้าวก่อนพี่น้อง